สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ในคลิปนี้จะทำนายดวงความรักของคนโสด ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นของช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ สำหรับคนโสดนะ ชาวราศีสิงห์ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร The Lover The Sun นะคะ สิบเหรียญก็มา Eight of Swords นะคะ The Chariot หน้าไพ่ส่วนมากออกมาดี อืม ความรักคนโสดนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่ ที่ดูสดใส ดูอบอุ่นนะคะ อืม เป็นความรู้สึกดีๆที่คุณได้รับ ช่วงนี้คุณดูมีความรักที่ ที่แฮปปี้ ที่แบบลงตัวมากๆเลยนะคะ อาจจะเจอคนที่ใช่เนาะค่ะ เพราะที่ผ่านมาคุณได้เจอแล้ว อืม ก่อนหน้านี้คุณได้พบเจอ หรือไม่คุณออด คุณก็จะอาจจะแบบเล็งๆแอบส่องกันมา อืม แอบส่องกันมาสัก สักระยะหนึ่งนะคะ อืม แล้วก็มีการตัดสินใจอาจจะลองคบกันเป็นแฟนดูเนาะค่ะ อืม ลองดูคบกันเป็นแฟนนะคะ แต่คุณก็เจอคนที่ใช่อยู่ดีอะค่ะ เป็นคนที่ อ่า ถ้าบอกว่าเป็นพรหมลิขิต เป็นเนื้อคู่เนาะ สำหรับคนโสด ชาวราศีสิงห์ อาจจะใช่นะคะ อาจจะตรงเป๊ะเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่สดใส มาพร้อมกับความมั่นคงนะคะ มาพร้อมกับความมั่นคง มาพร้อมกับหลักทรัพย์ค้ำประกัน เป็นความรักที่ดี คือมันลงตัว อืม ลงตัวทุกอย่างนะคะ อืม ลงตัวทุกอย่าง แม้บางครั้งคุณอาจจะรู้สึก ยังไม่มั่นใจก็ได้ หรือไม่ก็ อืม อาจจะเป็นความรักที่มาเร็ว มา มา มาด่วน ก็ได้เหมือนกัน หรือเมื่อก่อนอาจจะเคยแบบที่บอกไป แอบส่อง แอบแบบ อืม แอบแอบรักกันนะคะ แต่ช่วงนี้อ่ะเปิดเผยได้นะคะ เพราะคุณและเขามีหัวใจตรงกัน มีหัวใจดวงเดียวกันแล้วนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ อืม ยังเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็เป็นการเริ่มต้นในเรื่องของความรัก คือมันมากกว่าความรักคือโดยพื้นฐาน อืม ทั้งตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ อืม มีความมั่นคง เพราะฉะนั้นความรักในครั้งนี้เนาะ ชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะ คุณไปต่อได้ คุณไปต่อได้เลยค่ะ อืม ไม่ว่าทางคุณและทางเขา คือ เป็น เป็นคู่ที่ลงตัว อืม เป็นคู่ที่ลงตัวนะคะ อืม เป็นคู่ที่ลงตัวนะคะ เป็นความรักที่ ที่เริ่มต้น เป็นความรักที่ ที่ ที่ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาดูใจซึ่งกันและกัน บางคู่อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน อืม เป็นเพื่อน เป็นคนที่สนิท เป็นคนที่บ้านใกล้กัน เป็นคนที่ทำงานด้วยกันนะคะ พื้นฐานนะคะ ด้วยความใกล้ชิด ด้วยสิ่งที่ อ่า ความคุ้นเคย สนิทสนม อืม เป็นเพื่อน เป็นคนใกล้ชิด เป็น ที่ ที่เคยแบบ ไปไหนด้วย ไปไหนด้วยกันนะคะ อืม อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน เพราะฉะนั้นความรักที่เริ่มจากแบบเนี้ยมันจะมั่นคงนะคะ เพราะต่างฝ่ายต่างเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกัน และก็ยอมรับ อืม ด้วยกันได้แล้วนะคะ ก็เลยเป็นเห็นว่ามันมากกว่า มันเป็นความมั่นคง ทางด้านการใช้ชีวิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปต่อได้นะคะ ไปแบบนิ่งๆช้าๆ แต่ด้วยความมั่นคงที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ อืม คนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งนะคะ เขามาแบบสุขุม หรือไม่ก็เป็นหนุ่มหล่อก็ได้ค่ะ เป็นนักธุรกิจก็ได้ เห็นไหม เขามาด้วยโอกาส มาด้วยโอกาส มามอบโอกาสให้ อืม ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสุข ความหวังที่ดีๆนะคะ มาให้กับตัวคุณนะคะ เขาเดินทางมา หรือไม่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ของชาวราศีสิงห์ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ค่ะ ที่มีการเดินทางไปเพื่อที่จะพบกับคนรักนะคะ อืม มอบสิ่งดีๆให้นะคะ เป็นความรักที่ ที่มันมั่นคงอ่ะ ที่มันมั่นคงเนาะ ชาวราศีสิงห์ ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม สำหรับคนโสด ชาวราศีสิงห์ The Emperor The Fool The Magician หมายถึงว่า ถ้าเป็นตัวคนรักเนาะ อืม คนรักคุณอาจจะพบกับคนที่ ที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่ดูเป็นผู้ใหญ่ หรือไม่ก็เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการต่างๆนะคะ อืม เป็นคนที่มองแล้วมีความอบอุ่น หรือไม่เขาก็อาจจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง ถ้ามองไกลก็คืออาจจะเกี่ยวกับชาวต่างชาติได้เหมือนกันนะคะ ดูอบอุ่นค่ะ คนนี้เป็นคนจริงใจนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวได้ด้วยเหมือนกันเนาะค่ะ อืม ซึ่งตัวคุณเองนะคะ ก็ต้องการอิสระ บางทีเขาก็อยากต้องการที่แบบอยากใช้ชีวิตไปด้วยกัน ไปเที่ยวก็ได้ค่ะ อืม ไปเที่ยว ไปฮันนีมูน ไปปิกนิกนะคะ ไปในที่ที่เป็นธรรมชาติ มีแสงแดด มีทะเล มีน้ำ มีหมอก มีภูเขานะคะ ลองใช้ชีวิตศึกษาดูใจไปเที่ยวนะคะ อืม ออกเดินทางนะคะ ออกเดินทาง แล้วสิ่งที่คุณคิดภายในใจหรือไม่คนรักของคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นความรู้สึก เป็นความคิดที่ ที่มันสัมพันธ์กัน เป็นความรู้สึกที่ตรงใจกัน ซึ่งทั้งคุณและเขาต่างก็รู้นะ อืม ภายในใจลึกๆก็รู้แล้วแหละนะคะ ว่าจริงๆแล้วอะ ความรักที่เกิดขึ้น หรือการที่คุณและเขาได้มาพบกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนในการพบกันครั้งนี้นะคะ โอ้โห หวานจังเลยอ่ะ ชาวราศีสิงห์ ขอไพ่เพิ่มอีกนิดนะ คนรักนะคะ เดี๋ยวดูให้ คนรักของชาวราศีสิงห์ เขาเป็นใคร เขาคือใคร เขาเป็นคนโรแมนติก เขาเป็นคนที่คารมดีนะคะ เป็นคนคารมดี เป็นคนโรแมนติก อ่า เป็นคนที่สังสรรค์ เป็นคนที่ชอบออกสังคมออกสื่อก็ได้เหมือนกันค่ะ อ่า เป็นคนที่เรียกง่ายๆว่าสายเปย์ อืม เป็นผู้ชายที่สายเปย์ก็ได้ แต่ลึกๆแล้วเขาอาจจะเจ้าชู้นะคนนี้ค่ะ เจ้าชู้นะคะ เจ้าชู้ แต่ถ้าเขาเจอคนที่ คนที่ถูกใจ คนที่ใช่จริงๆ เขาก็อาจจะ อาจจะเจ้าชู้น้อยลงก็ได้ มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละนะคะ อืม มันอยู่ที่คนรักด้วยนะคะ แล้วก็ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของ ความรู้สึกของคุณก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ เป็นความรู้สึกของคนรักเนาะ บางทีเขาอาจจะ ชอบสังสรรค์ ชอบเฮฮา ชอบปาร์ตี้ ไปยังไงประมาณนี้ค่ะ แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ที่ยังรักคุณ อืม รักคุณอยู่นะคะ แต่เขาเป็นคนที่ชอบแบ่งเวลาแบบคนมีเพื่อนเยอะ เออ ถ้าเป็นเพื่อนเยอะไปกับเพื่อนก็สังสรรค์กับเพื่อน แต่พออยู่กับคุณเขาก็ take care เอาใจใส่คุณดีนะคนนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเจ้าชู้บ้างนะคะ แต่เขาก็ ไม่ลืม ไม่ลืม ไม่ ไม่ลืมวันเกิดคุณ ไม่ลืมที่จะเซอร์ไพรส์คุณ ไม่ลืมวันที่แบบวันสำคัญสำคัญนะคะ อืม สายเปย์นะคะ คนนี้นะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ นะ เป็นคนที่อายุเยอะนะคะ ที่บอกไป ไพ่ใบนี้มาครั้งที่สองเลยนะ ที่ถามไปนะคะ อืม The Emperor นะคะ เป็นผู้ชายที่อายุเยอะนะคะ มีตำแหน่งมียศ หรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับเจ้าของกิจการนักธุรกิจห้างใหญ่ๆนะคะ หรือไม่ก็ เกี่ยวกับชาวต่างชาติไปเลยได้เหมือนกัน ดูอบอุ่น มีภูมิฐาน คนนี้พร้อมที่อยากจะ สร้างครอบครัวเลยนะคะ เพราะด้วยอายุเยอะแล้วก็หน้าที่การงานของเขาแล้วนะคะ เป็นคนมีภูมิฐาน อืม อยู่ที่ชาวราศี สิงห์นะคะ เองแล้วล่ะว่าคุณจะตัดสินใจคบใครไปต่อ แต่ แนวโน้มแล้วบางทีคุณอาจจะชอบคนที่เอาใจใส่คุณก็ได้ take care คุณก็ได้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ อาจจะ ชอบผู้หญิงที่ ที่เป็นแม่บ้านที่เป็นที่เป็นผู้หญิงที่ที่พร้อมที่จะเป็นคู่ชีวิตเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับชาวธาตุคนรักนะ คนรักของคุณนะ ชาวราศีสิงห์อาจจะเกี่ยวกับชาวธาตุธาตุน้ำก็ได้ค่ะ มีกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็มีชาวธาตุดินเข้ามาด้วยนะ พฤษภกันมังกร แต่คนนี้เป็นคนที่ที่นิ่งๆก็ได้ค่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่จริงจังอยู่ แต่เขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึก อืม นะคะ โอเค สำหรับความรักคนโสด ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ ความรักที่ดีๆ เดินเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ